สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับช่องน้องเหมยค่ะ วันนี้เราก็มาเสียบมันที่ตามเคยนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ
วันนี้วันอาทิตย์
วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ หยุดเสียบมันค่ะ
น่ะเจ้าของเสียบติแม่สิถ่ายให้
ยังมาก
ย่างไปเฮ็ดหยังก็เสียบไปติ เสียบผู้ละร่อง อีหล่าก็เสียบร่อง นี่ไงเก่งไง เสียบถูกทางอยู่บ่ล่ะ
คือ
มันไม่ยิ้มเลยติล่ะนี่ อ้าพอแล้วแม่สิเสียบมันอีหล่า แม่เสียบมันซอยพอแค่นี้เนาะ
เออ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นะคะบ่าวในทีละ
เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย